สวัสดีครับ ก็พบกับพวกเรานะครับ วันนี้กับ Tree MMM นะครับ ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งง่ายๆในกรุงเทพนะครับ วันนี้เรามุ่งหน้าไปที่ถนนพระรามสามนะครับ เพื่อไปที่ เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด นะครับ พระรามสามนะครับ ที่เพิ่งเปิดได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ คือเปิดไว้เขามีงานเปิดกันไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ นะครับ ตุลาคม ผมได้มาที่เนี่ยคือวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ตุลานะครับสำหรับ Terminal ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ก็มีความขึ้นชื่อในเรื่องการตกแต่งนะครับ เป็นธีมในแต่ละชั้น แล้วก็ในการตกแต่งห้องน้ำโดยเฉพาะนะครับ แต่ละห้องเนี่ยมีธีมลักษณะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างกันไปนะครับ ภายในก็สวยมากๆเลยนะครับ มีจุดถ่ายภาพให้พวกเราเนี่ยหลายจุดนะครับพวกเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะเดินเที่ยวกันตามใจเด็กๆนะครับ ก็ทำให้ค่อนข้างที่จะไม่ได้เป็นลำดับสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะอธิบายกว้างๆว่าในธีมการตกแต่งที่นี่เนี่ยก็จะมีทั้งอังกฤษนะครับ เป็น Old City London City ของอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็นฝรั่งเศสนะครับก็อยู่ตามจุดต่างๆนะครับ ก็จะสัง- สังเกตได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยความสวยของ Terminal ยี่สิบเอ็ด ที่เนี่ยจากทำเลอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าติดแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็จะมีจุดพักผ่อนที่สามารถออกไปจากอาคารนะครับ ไปแล้วก็ไปถ่ายรูปที่เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาได้นะครับ ในช่วงแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณตรงข้าม เอ่อ ถนนราชบูรณะนะครับจากภาพนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการตกแต่งห้องน้ำนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของการแข่งจักรยานตูเดอฟรองซ์นะครับ ของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับลานที่ออกไปถ่ายภาพนะครับ ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยค่อนข้างเป็นลานที่มีขนาดกว้างพอสมควรเลยนะครับ ก็พักผ่อนรับลมกันได้นะครับ แต่ว่าถ้ามากันเที่ยงๆเนี่ยผมว่าก็คงจะไม่มีใครออกมากันแน่ๆเลยนะครับ จุดที่ผมชอบมากๆของที่นี่นะครับ ก็คือว่ามี sculpture นะครับ หรือว่ารูปปั้นแบบต่างๆนะครับ ตั้งไว้ตามจุดต่างๆ จัดเป็นบรรยากาศเป็นธีมแบบต่างๆ ให้พวกเราได้หยุดพักถ่ายภาพกันตลอดทางเดิน หรือว่าทางช้อปปิ้งของพวกเราเลยนะครับ
นี่ไงตรงเรือ
นี่นะครับ นอกจากนั้นยังมีเรือให้ท่องเที่ยวที่เมืองเวนิส ประเทศอิตาลีด้วยนะครับ ก็มาถ่ายรูปกับคนพายเรือได้ที่นี่นะครับใครจำตินตินกันได้บ้างครับ ภาพยนตร์ดังจาก วอลต์ ดิสนีย์ นะครับ แอนิเมชันชุดนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ในจุดอื่นๆเนี่ย ก็มีการแฝงการตกแต่งเรื่องราวจากภาพยนตร์ไว้อยู่บ้างเหมือนกันครับใครจำจุดนี้กันได้บ้างเอ่ย ว่าคุ้นๆจากภาพยนตร์เรื่องใดครับ ส่วนพวกเราก็มานั่งรอรถไฟนั่งเฝ้าชานชาลากันครับผม
เราจะไปขึ้นรถไฟ หนึ่งสองสามชะลอ จ๊ะเอ๋มาเร็ว
ห้องน้ำเนี่ยแต่ละจุดนี่เข้ากันได้ไม่มีเบื่อเลยนะครับ มีการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะจุดกันทุกจุดจริงๆครับ ถ้ามีเวลาเนี่ยเน้นชมเฉพาะห้องน้ำเลยก็สนุกดีนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าจากหลายๆจุดนะครับ จะมีภาพจากบนฝ้าเพดาน ของที่นี่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ผมอยากจะบอกว่าเขาค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดการตกแต่งภายใน แล้วก็การตกแต่งเล็กๆน้อยๆให้สวยงามเนี่ย แม้กระทั่งบนฝ้าเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีเลยนะครับ ละเอียดมากครับ เมื่อเดินเที่ยวกันจนเหนื่อยแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเติมพลังกันแล้วครับ สำหรับ Terminal ยี่สิบเอ็ด เนี่ยยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง แล้วก็ผู้คนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยจะรู้จักกันดีเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ อาหารที่มีราคาถูกอร่อยคุ้มค่า นะครับ ยังไงก็ต้องไปหาลองกันแล้วล่ะครับวันนี้ครับ ว่าในฟู้ดคอร์ทของ Terminal เนี่ย ยังคงรักษาความอร่อยและก็ความถูก คุ้ม เหมือนที่เคยเป็นมาได้หรือไม่ครับ สะอาดสะอ้านน่ารับประทานจริงๆนะครับ ทั้งส้มตำ ยำมะม่วง ขนมหวานนะครับ รวมถึงข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ทอด ข้าวมันไก่ย่างนะครับ ที่พวกเราทานกันไปเนี่ยทั้งหมด สี่ร้อย บาท นะครับ ทานกัน สี่ คน ทอนมาอีก หก บาทครับ ก็ด้วย ความสะอาดแล้วก็สถานที่ผมว่าถูกกว่าฟู้ดคอร์ททั่วๆไปนะครับ น่าใช้เวลามาหาข้าวกลางวันทาน เมื่อถ้ามีเวลาขับรถผ่านมาแถวนี้ครับ สำหรับห้องน้ำจุดนี้นะครับ ผมชอบที่สุดเลยนะครับ เป็นบรรยากาศออนเซ็นนะครับ มีเจ้าลิงน้อยนะครับ มาแช่น้ำพุร้อนนะครับ ใต้ต้นซากุระกันเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งมุมเนี้ยผมว่าถ่ายภาพได้สวยมากนะครับ เหมือนอยู่ต่างประเทศ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเลยครับ
<laughs> ตกใจ
แม่ดูหน้าลิง หน้าลิงหรือว่าหน้าคน อันนี้เป็นเจน ว้าว มันเป็นธีมเหมือนโบราณ
อืมเป็นญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นลูกมีลิงด้วย อุ้ยอาหันมา หนึ่ง
ลิงเล่นโทรศัพท์
เออ อ่ะหนึ่งสองสามหันมามองหน่อย
แม่มาดูลิงเล่นอะไร
เออดูสิดูที่เขาเล่นอะไรกันอยู่ อ่ะอ่ะมองมอง หนึ่งสองสาม <laughs> อ่ะพอแล้ว
นี่เล่นกัน
<laughs>
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่มัน หน้าอะไรเนี่ย มันหนาวกันมาก
น้ำปั้นหิมะเนี่ย
นี่ดึกๆแล้วเขายังรับส่งอยู่เลยอะจน
ต้องรับสิจนกว่าห้างจะไปส่งที่ ถนนตก เท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็จะมีรถรับส่ง จากหน้าห้างเนี่ยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าไปส่งที่ไหนนะครับ ยังไม่มีข้อมูลยังไม่เคยทดลองนั่งนะครับ แต่ก็ได้เวลาล่วงเลยกันมาขนาดนี้แล้วนะครับ อยู่กันจนห้างใกล้ปิดเลยทีเดียว ก็คงต้องกลับบ้านพักผ่อนกันแล้วนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดแชร์พวกเราและรับชมคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดี